ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่เจ๊เปิ้ลสายฮายูทูบเบอร์ที่เคยติดตามลุงพลและถอนตัวไปแล้วออกมาเปิดเผยว่ากรณีที่ลุงพลอ้างว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระพลนั้น ตนในฐานะที่เคยเป็นยูทูบเบอร์และเห็นความเคลื่อนไหวมาตลอดกล้าพูดว่าสิ่งที่ลุงพลพูดนั้นไม่เป็นความจริงเพราะลุงพลมีความสนิทและเป็นลูกศิษย์ของพระพลตั้งแต่ช่วงแรกๆจนพระแต่งเพลงให้ร้องพาไปถ่าย MV ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โดยการถ่าย MV นั้นพระพลก็เป็นผู้ดูแลจัดการควบคุมรวมถึงออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดซึ่งในตอนนั้นก็มียูทูบเบอร์กว่า 50 คนเดินทางไปถ่ายด้วยโดยพระพลเป็นผู้อำนวยความสะดวกจ่ายเงินเหมาปิดรีสอร์ทให้ทีมงานพัก ค่าข้าววันละ3 มื้อเลี้ยงหมูกระทะ ให้คณะลุงพลและยูทูบเบอร์ทุกคนลุงพลกับป้าแตนไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทดังนั้นกรณีที่ลุงพลอ้างว่า ไม่ใช่สิทธิ์ของพระพลก็ไม่เป็นความจริง เจ๊เปิ้ลกล่าวต่ออีกว่าการที่ลุงพลอ้างว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ตนมองว่าลุงพลไม่รู้จักบุญคุณ เพราะ ตนนั้นเห็นมาตลอดว่าพระพลให้การช่วยเหลือลุงพลมาตลอดทั้งแต่งเพลงให้ร้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการปั้นพญานาคซึ่งเมื่อตนเห็นลุงพลตัดขาดสัมพันธ์พระพล ก็ไม่รู้สึกตกใจแต่อย่างใดเพราะขนาดคนที่เคยสร้างบ้านให้ซุกหัวนอนยังไม่เคยขอบคุณที่สร้างบ้านให้ ซึ่งตนมองว่าลุงพลเป็นคนลืมตัวเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณคน เขาทำอะไรก็ได้อย่างนั้น อย่างไรก็ตามตนอยากเตือนกับคนที่ช่วยเหลือลุงพลและป้าแตนอย่าหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนจากคนทั้งสองคน เพราะเขา ไม่เคยทำอะไรให้กับคนที่ดีกับเขา ส่วนตนนั้นรู้สึกเฉยๆแล้วเพราะไม่ว่าจะดีกับเขาอย่างไรเขาก็ไม่เคยที่จะมาช่วยเหลือ ตนก็ ไม่เหลือความศรัทธาแล้วเชื่อว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ได้แต่ภาวนาให้คดีจบๆเร็วๆบูมน้อย101ยูทูบเบอร์ที่เคยติดตามลุงพลและถอนตัวออกไปแล้วออกมาเปิดเผยอีกว่า ถ้าลุงพลจะพูดว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระพล ตนมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเมื่อลุงพลมีงานทางศาสนาเช่นบวงสรวงสร้างพญานาค พระพลก็เดินทางมาทำพิธีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในการสร้างพญานาค รวมถึงที่ผ่านมาพระพลให้คำสอนดีๆ กับลุงพลมาตลอด เหมือนกับอาจารย์ที่สั่งสอนลูกศิษย์ และเมื่อมีงานสำคัญที่วัดด่านพระอินทร์ลุงพลก็จะไปร่วมงานตลอดซึ่งตนรู้สึกสงสารพระพลมากๆและคนทั้งประเทศก็คงรู้สึกไม่ต่างจากตน การที่ลุงพลประกาศว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ก็คงส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพระพล เพราะท่านเคยเป็นผู้ช่วยเหลือในทุกด้าน แต่ลูกศิษย์มาทำแบบนี้ ท่านก็คงจะเสียใจ อย่างไรก็ตาม ตนไม่ได้เกลียด ชังลุงพลและป้าแตน แต่ตนนั้นยอมเดินออกจากลุงพล เพราะลุงพลเลือกปฏิบัติกับคนข้างกาย และมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกในกลุ่มยูทูบเบอร์ ซึ่งสุดท้ายให้สังคมเป็นคนตัดสินเรื่องทั้งหมด บรรยากาศบ้านลุงพลในวันนี้ค่อนข้างคึกคัก เพราะลุงพลออกมาอยู่นอกบ้าน ก็มีแฟนคลับและผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา แวะมาถ่ายรูปคู่กับลุงพล ซึ่งลุงพลก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม และไร้ความกังวลขณะเดียวกันยูทูบเบอร์ยังใช้ชีวิตปกติ โดยเดินไลฟ์สดบริเวณหน้าบ้านลุงพล รวมถึงคอยถ่ายกิจกรรมของลุงพล อย่างไรก็ตามลุงพลกับป้าแตนยังคงปฏิเสธ การให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน คดีน้องชมพู่เผยพิรุธลุงพล หลังพระให้การกับตำรวจหวั่นทำติดคุก จากกรณีนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ เกิดข้อข้องใจเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงบ่ายเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่นั้น หายตัวไปไหนนั้น ล่าสุด พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอก บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ยืนยันว่าตอนที่ลุงพลเดินทางมารับพระ ลุงพลทราบแล้วว่าน้องชมพู่หายไป โดยเมื่อ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาอาตมาจำช่วงเวลาไม่ได้ ลุงพลได้ขับรถมารับพระอาจารย์สุรัตน์ เมื่อขนของขึ้นรถเสร็จ ลุงพลก็มากราบลาพระอีกรูป ภายในศาลา ที่จะไปจำพรรษาที่อื่น ระหว่างนั้นอาตมาได้ยินเสียงลุงพลพูดสั้นๆว่า น้องหาย เดี๋ยวส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ยืนยันว่าได้ยินดังนั้นจริงๆ จากนั้นลุงพลก็ขับรถไปส่งพระ ด้านนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่บอกว่าวันดังกล่าวหลวงพ่อน่าจะจำผิด อาจจะเกี่ยวกับเวลาที่คลาดเคลื่อนกัน ยืนยันว่าวันที่ไปรับพระยังไม่รู้ว่าชมพู่หายตัวไป และไม่ได้พูดกับพระถึงเรื่องชมพู่แต่อย่างใด หลังจากนั้นนางวงปู่ฝ้าย อายุ 53 ปีชาวบ้านกกอกที่เห็นลุงพลไปส่งพระบอกว่าในวันที่ 11 พฤษภาคมเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาขณะที่ตนนั่งอยู่ที่เก้าอี้หินอ่อนบริเวณบ้านเพื่อนอยู่เยื้องกับซุ้มประตูวัดภูผาแอกได้ยินเสียงลุงพลชวนไปส่งพระ ซึ่งขณะนั้นหันไปเห็นลุงพลแค่ไม่นาน ซึ่งตอนนั้นเห็นแค่ลุงพลแค่คนเดียว และไม่รู้ว่ามีใครนั่งอยู่ในรถอีกหรือไม่ และด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่นั้นบอกว่า อยากให้ลุงพลตอบคำถามช่วง 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคมตอนนั้นลุงพลอยู่ที่ไหน และทำอะไรทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมาพยายามสอบถามประเด็นนี้กับตนหลายครั้ง ชาวบ้านกกอกที่เป็นพยานให้กับลุงพลยืนยันว่า 11 พฤษภาคม เห็นลุงพลช่วยค้นหาน้องชมพู่บนเขา และค้นหาบริเวณรอบๆหมู่บ้านกับตนจริง ซึ่งช่วงเวลาที่ตนเห็นลุงพลนั้นเป็นช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เหตุการณ์ตอนนั้น จำได้ว่า ครูบาท่านหนึ่งจะมาชี้จุดการค้นหาและเห็นลุงพลด้วยตาสองตารวมถึง ได้ทักทายลุงพลอีกด้วยสำหรับการแต่งกายของลุงพลในวันนั้นเห็นเขาใส่เสื้อม่อห้อมและกางเกงยีน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แฟนเพจ Facebook วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกได้เผยแพร่ประกาศจากทางวัดโดยระบุข้อความว่า ประกาศวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารที่ 01/2564 เรื่องการแอบอ้างเป็นตัวแทนวัดประกาศให้ทราบโดยทั่วกันซึ่งมีการระบุว่า ในกรณีที่ผู้ออกรายการอ้างตนว่าเป็นหลานของพระเดชพระคุณพระพุทธิวงศ์สมุนีเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารถ้าโดยสายเลือดบุคคลดังกล่าวมิได้มีความเกี่ยวข้องเป็นเครือญาติกับพระเดชพระคุณพระพุทธิวงศ์สมุนี ทนายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความลุงพลได้ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ระบุว่ากรณีที่มีบุคคลหนึ่งกล่าวอ้างว่าตนนั้นอ้างถึงวัดว่าตัวเองเป็นหลาน เป็นตัวแทนของทางวัด สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้อง นำมาแสดงก่อนออกรายการคือหนังสือมอบอำนาจแต่ขณะนี้มีหลักฐาน เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วว่าบุคคลในข่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางวัดจึงขอให้แฟนคลับลุงพลสบายใจได้ หลังจากนั้นนางสาวอรุชิดาสุวรรณประภัยหรือแผนได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งว่าตนไม่ได้เป็นมิจฉาชีพและไม่ได้แอบอ้างใดๆส่วนเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องบางเรื่องพูดไม่ได้ซึ่ง ป้านกน้อยยืนยันกับตนว่าไม่ได้มอบพระให้กับลุงพลแต่มอบให้กับวัดและโรงเรียนและไม่สมควรตั้งพระไว้บนพื้นที่ป่าสงวน ขณะที่ลุงพลหลังจากตั้งรับมานานโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เป็นนัยยะว่า เราไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝาหลังจากนั้นมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าสู้ๆเด้อเพื่อนซึ่งลุงพลก็ตอบกลับไปว่า ที่พูดเนี่ยจะลุยแล้วนะเพื่อน ในขณะเดียวกันกองทัพแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อีกเพียบ หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใครๆเขาก็ เข้าๆออกๆได้นะ เพราะวัดเป็นของทุกคนน่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเจ้าตัวคงชอบมีข่าวทุกวัน ไม่เครียดหรอกคนนี้น่ะ เมื่อไหร่จะมีข่าวจับคนร้ายสักทีนะ จะเป็นคนที่ร้อนตัวคนนั้นไหมนะ